สวัสดีคุณคุณที่รัก ฉันอยู่ที่นี่เพื่อแจ้งข้อมูลอัปเดตให้คุณทราบ มีบางสิ่งที่ต้องการแบ่งปันกับคุณ ฉันต้องการเตือนคุณว่าคุณเป็นคนที่เตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลานี้เป็นเวลานานมาก และแม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังมีการเตรียมการบางอย่างที่ต้องทำ ฉันจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับฝ่ายมืด คุณจะพบว่าพวกเขากำลังสิ้นหวังมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาจะทำทุกอย่างในอำนาจ เพื่อป้องกันไม่ให้แสงสว่างทำภารกิจบนโลกต่อไปในเวลานี้ในฐานะ Lightworker หน้าที่ของคุณมีเพียงแค่ตรึงแสงเท่านั้น แต่ยังต้องเลี่ยงกลอุบายเหล่านี้ที่อาจใช้กับคุณต่อพวกเราทุกคน มันจะเป็นความท้าทายในหลายๆด้าน เพราะพวกเขาได้ตั้งโปรแกรมไว้มากมาย ด้วยกลอุบาย จนยากในบางครั้งที่จะรับรู้ เมื่อมันเกิดขึ้นต่อหน้าพวกเขา เราอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คงจะยากสำหรับบางคนที่จะยอมรับ และทำความคุ้นเคยกับวิถีชีวิตใหม่ หลายคนได้รับการตั้งโปรแกรมผ่านการล้างสมอง ควบคุมจิตใจที่ทำกับพวกเขามาตลอดชีวิต พลังแห่งความมืดใช้หลายวิธีในการควบคุมมนุษยชาติ คุณจะรู้สึกอึดอัดเมื่อเผชิญหน้ากับคนประเภทนี้ เพราะจิตวิญญาณของคุณรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเขา สิ่งนี้อาจทำให้คุณเข้าใจผิด ว่าอยู่เหนือกว่าผู้อื่น เพราะพวกเขาไม่เหมือนคุณ แต่การมีเมตตาและทำในสิ่งที่ความรักจะทำให้สถานการณ์จะช่วยรักษาทุกคน และในท้ายที่สุดโลกแห่งความมืดจะลึกแค่ไหนก็ตาม มีพวกที่เลือกทางเดินของตนเอง ซึ่งไม่รวมถึงการอยู่บนโลกใหม่ แต่ยังมีอีกหลายคนที่เลือกแสงสว่างและความรัก คนเหล่านี้คือคนที่จะได้รับการต้อนรับบนโลกใบใหม่ ที่ซึ่งวิญญาณทั้งหมดจะอยู่เท่ากัน เป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องยึดหลัก เป็นศูนย์กลาง และอยู่ในหัวใจของคุณ จดจ่ออยู่กับภารกิจของคุณ อย่าฟุ้งซ่าน ฉันอยู่กับคุณตลอดเวลา คุณไม่สามารถล้มเหลว คุณรู้เรื่องนี้ดี ในระดับจิตวิญญาณ ฉันอยู่ที่นี่แล้ว และกำลังเตรียมพื้นที่สำหรับพวกคุณแต่ละคน ฉันต้องการให้พลังงานของฉันไหลไปหาคุณ และช่วยให้เธอมีความมั่นคง ในช่วงเวลาเหล่านี้ เพื่อที่สัญชาตญาณของคุณจะแข็งแกร่ง และการหยั่งรู้ของคุณจะแข็งแกร่งเช่นกัน โลกกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงของเธอเอง เช่นเดียวกับมนุษยชาติและการสร้างสรรค์ทั้งหมด ทุกคนมีปัญญา คุณได้ผ่านการต่อสู้ บาดแผลมากมายในชีวิต ถึงเวลาที่จะทวงอำนาจกลับคืนมา คุณจะได้รับเครื่องมือในการทำสิ่งนี้ แต่ทีละน้อย เนื่องจากต้องทำงานจำนวนมาก คุณจะประหลาดใจกับพลังงานที่คุณมี เมื่อใช้อย่างถูกต้อง มีอะไรมากมายที่ฉันอยากจะบอก แต่คุณจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกับคุณ จำไว้ว่าฉันอยู่กับคุณ พวกเราทูตสวรรค์ทุกคนอยู่กับคุณ และคอยดูแลแต่ละคน ในสถานการณ์ส่วนตัวของคุณ คุณเป็นวิญญาณที่น่าทึ่ง และฉันรักคุณมาก รู้ว่าคุณเป็นที่รัก ได้รับการปกป้อง ไม่มีอะไรต้องกลัว โลกเก่ากำลังพังทลาย ความชั่วร้าย พลังแห่งความมืด กำลังพยายามยึด ส่วนการควบคุมสุดท้ายที่พวกเขามี พวกเขาตระหนัก เพราะพวกเขารู้ว่าความตายกำลังจะมาถึง พวกเขารู้ดีว่าจะถูกกำจัดและพวกเขาจะไม่ได้กลับมาอีก นี่เป็นสิ่งที่ดี โลกมาถึงจุดที่เธอสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นโลกใหม่ได้อย่างเต็มที่ เธอเป็นแม่ และเธอคือบ้านของคุณ เธอรักสนับสนุนคุณมากที่สุด เท่าที่จะทำได้ ภายใต้สถานการณ์ความมืดทั้งหมด จะถูกดึงออกจากตัวเธอ และตัวคุณ ถ้าคุณปล่อยให้เธอช่วยทำสิ่งนี้ โดยยืนหยัดในอำนาจส่วนตัวของคุณ และทวงอำนาจอธิปไตยกลับคืนมา ตอนนี้คุณมีอำนาจแล้ว และไม่สามารถพรากไปจากคุณได้ เป็นธรรมดาที่รู้ว่า คุณรู้จักส่วนลึกในตัวเองมาตลอด และมันกำลังปรากฏให้เห็นในทันที โลกได้รับการชำระล้าง จนถึงระดับที่เธอพร้อมสำหรับพลังงานใหม่ของเธอ ที่จะเริ่มเข้ายึดครอง โลกใหม่เป็นสถานที่แห่งความสามัคคี สันติสุข ความรัก จะต้อนรับทุกคนที่ต้องการใช้ชีวิตในลักษณะนี้ คุณกำลังประสบความสำเร็จในแง่ของสิ่งที่ฉันคิดว่าจะใช้เวลานานกว่านี้ เพราะคุณทำงานร่วมกันเป็นทีมเดียว ยินดีอย่างยิ่งกับความพยายามของคุณ ในนามของสหพันธ์กาแล็กซิก และมนุษยชาติทั้งหมด คุณทำได้ดี พวกคุณหลายคนไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เมื่อคุณเลือกที่จะจุติในเวลานี้ แต่ตอนนี้คุณรู้แล้ว คุณกำลังทำสิ่งที่จำเป็นเพื่อทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้นสำหรับมนุษยชาติและแม่ธรณีด้วยตัวเธอเอง เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่กับคุณที่นี่ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ